Hello Teacher ออนค่ะ
Teacher กอยค่ะ
พี่ไข่มุกค่ะ
Sing a song and dance.
And then
Let's go.
let's go.
Watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana, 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 fruit salad, fruit salad, watermelon, watermelon, papaya, papaya, banana, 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 fruit salad. เจอกับ Teacher ออนกับ Teacher กอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของพืชนะคะ วันนี้ Teacher ออนกับ Teacher กอยก็จะพาเด็กๆมารู้จักประโยชน์ของพืชกันค่ะ ประโยชน์ของพืชนั้น ต้นไม้จะช่วยคายออกซิเจน ในช่วงเวลากลางวันทำให้เราได้รับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์นั้นมีผลดีต่อสุขภาพของเราค่ะ
ค่ะยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการให้เกิดภาวะเรือนกระจกทำให้เกิดภาวะโลกร้อน เป็นร่มเงาบังแสงแดด ให้เกิดความร่มรื่น และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ด้วยค่ะ Teacher อ้อน
ค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher อ้อนกับ Teacher กอยก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ ใครคะ
คุณไข่มุกค่ะ
คุณไข่มุกค่ะวันนี้คุณไข่มุกจะมาพาเด็กๆฝึกใส่ถุงเท้าและรองเท้าค่ะ Teacher กอย
อ๋ออุ้ย Teacher กอยอยากเห็นจังเลยค่ะ Teacher อ้อน
ค่ะ เด็กๆที่บ้านทำตามพี่ไข่มุกได้เลยนะคะ พี่ไข่มุกพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วงั้นเริ่มกันเลยค่ะ พี่ไข่มุกหยิบถุงเท้าขึ้นมาค่ะ ค่อยๆใส่ทีละข้างนะคะ เด็กๆทำตามพี่ไข่มุกเลยนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ค่ะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองทำนะคะ กิจกรรมนี้เราทำต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราใส่ถุงเท้าไปแล้ว
วันนี้เราก็ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าใช่ไหมคะ Teacher อ้อน
ใช่ค่ะ พี่ไข่มุกใส่ข้างที่สองหรือยังคะ ใส่แล้วค่ะ ดึงขึ้นมาเลยค่ะ โอเค ต่อไป เรียบร้อยหรือยังคะ โอเคค่ะ ต่อไปใส่รองเท้าค่ะ คุณไข่มุก ใส่ เอาข้าง มาใส่ทีละข้างนะคะ เด็กๆลองฝึกทำนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆสามารถใส่ถุงเท้ารองเท้าเองได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ฝึกใส่ที่บ้านเลยนะคะเด็กๆ
ยากไหมคะพี่ไข่มุก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ English time of the day.
Repeat after me. Shoe.
Shoe.
รองเท้า
One more.
One more.
Shoe.
Shoe.
รองเท้า
ค่ะเด็กๆเด็กๆชมคลิป Teacher อ้อนกับ Teacher กอยเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำคลิปกลับมาด้วยนะคะ มีคลิปอะไรบ้างคะ Teacher กอย
อ๋อ คลิปคำศัพท์ที่ teacher พูดไปเมื่อกี้แล้วก็คลิปการใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าค่ะเด็ก
ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ๆ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกทำกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ